เอาก็มาบ่เพิ่นบ่
ซื้อผักอีตู่ ต้มไว้ไม้ไว้อยู่ เจอหน่อไม้อีกแล้ว
ทำไมถุงทำไมอันนี้ด้วยจ้าหน่อไม้อะไร
ถุงละ 20 วันนี้รู้สึกว่าของมันจะเยอะนะ
แม่นสับก็ดอก
ไปซื้อผัก
ไปบ้านจ้า
ไก่ ไก่บ้านไปใส่ได้ไหมเนี่ย แกงหน่อไม้เรา
ตันหอมกับเป็นเพเวอร์บ้าน
อะไรนี้ไว้
ไหว
ถุงเจ้าบาท ไว้ถุง100โอ้โห โอ้โหมือนี้ มาคิดแดงเลย
จ้าส่ง
ซื้อไว้ หลายแล้ว
ได้ไม่ซื้อนะ
พริกสด
เอาให้แน่เอา
เผ็ดนะแบบนี้เผ็ด
จ้าอาจารย์นะจ้า
เผ็ดร้อน
ตามนี่ก็ได้ แห้งพลาเลย
ไม่เปลืองดี
50กับ100จ้า
อะไรอันนี้บอก50
แมนอันนั้น50
อันนี้ถุง50
ใหญ่ 100 จ้า
นี่ถุงใหญ่ ถุงใหญ่100นี่ใหญ่ไหม
อาจารย์นึงบอก อันนี้บอก
ก็มี พริกขี้หนู ที่เอาถูกไม่มีแล้ว เอา แกะเรียบร้อย
20ค่ะ ซาวจ้ะ ซาวหน้าสบาย
ซื้อแล้ว กำลังต้มอยู่ถุงอะไรวะ อ๋อถุงละ20หมดแล้วบอกมือนี้ โอ้หมดไป
เงินเจ้าใส่
โอ้
เอาสองอัน
อันนี้หมดแล้วเนี่ย แกะเปลือกเรียบร้อยถุงละ20
จ้าจ้า
ได้เยอะนะ
อันนี้20นะคะ
นี่เอาเห็ดไปใส่ไหมเนี่ย
ตัวเล็กนิดเดียวมันเล็กนิดเดียวเอาเลยนี่เอาเลยเนี่ยเป็นร้อยไม่ต้องทอนนี่คุณพี่
เห็ดหูหนู
พอแล้วอย่าก้มแล้วบ้านละอย่าเอาอยู่นี่
พอลดทำพิเศษ
ถุงจะบาท
ถุงละ40
ไม่เอาบนตัวนี้
ใส่ถุงใส่ถุงไว้ไหม
ดูดิปูตัวใหญ่ ถุงละ 40
ตัวใหญ่ปูภูเขาจ้ะ
ปูภูเขา โอ้โหท่าทางจะเนื้อเยอะอยู่
มันจะลงหูหมดแล้วมันขึ้นห้องสูงๆหมดแล้ว ได้งัดหินเอา
เอาไปเอสเรากินเนี่ย
ย่างค่ะไปปิ้งจำ
จ้ะ
โอ้ยผักกระดอแต่ละหอม
แจ่ว
20 บาทจ้า
เออแมน
จ้าซาวจากตัวนี้
20 บาทก็ได้หลายกล้วยมีจักบาทเนี่ย
โกยวีละ20จ้ะ
เอาเป็นจะซื้อแถมมือนี้ ลูกไม้เหรอเนี่ย
น้องไม่ไหลจ้ะอันนี้กิมซุงจ้ะ20 บาทจ้ะ
อ๋อ นี่ลูกไม้กิมซุง
40ค่ะ
พูดปนกันแล้วทั้งไทยทั้ง
ปูนี่นะมาชื่อว่ะหลัง
ไทย เนี่ยหน่อใหญ่ๆเนี่ยคือหน่อไม้กิมซุงนะ
หลัง ถ้าบหลังภูบ่ได้ได้ซุ่มเข้าไปหาเฮ็ดแต่เฮ็ดเบิดแล้ว
อันนี้หน่อไม้ไร่ อันนี้มะเขือ มะเขือหรือมะเขือเนี่ย อันนี้นะ มะเขือบ่
มะเขือพายจ้า
เออ มะเขือมะเขาเรียกว่า ภาษาไทยก็เรียกว่าอะไรไม่รู้
มักอึก
ภาษากรุงเทพก่อนนะมะเขาเรียกว่า
ภาษากรุงเทพไม่รู้เขาว่าหมากอะไร มะเขือคายไม่ใช่มะเขือขึ้นนะ
เออคนละอัน
ใกล้ๆกันนั่นแหละแต่มันเป็นคาย โอ้ย
เนี่ย
จ้า
มะกระบอก
ภาษา
บ้านเราเรียกมาหมากกระบอกดูดิ ถุงละ20 บาทโอ้ยได้เยอะนะ ถุงละ20 บาท
โอ้จนเซ
เอา
ไม่มีแรงไม่มีเรี่ยวมีแรงละ
จะว่า 4 บาท มีกล้วยเหลือ20สวยๆทั้งนั้นเลย
กล้วยน้อยกล้วยเล็ก
โอ้ได้เยอะนะเนี่ยหวีใหญ่วันนี้
ก็ดูกันไม่
ปกติหวีนิดเดียวเองนะ
ถอน
ก็แพง
ถอนปลูกโตเนี่ย เจ้าเก่าเจ้าเดิม
จักบาท
20 บาท
เนี่ยหน่อไม้กิมซุง
อันนี้นะ
หน่อไม้ซัมซุง อันนี้ต้มเรียบร้อย
หน่อไม้ต้มหน่อไม้
หน่อไม้ไร่สดต้ม อันนี้ ยังไม่ต้มดิบอยู่ เดี๋ยวละร้านสดๆทั้งนั้นเลย จักน้ำละแห้งก่อนจะมีเลย ต้มรู้ไหมมาอยู่ เปิดฝาไว้ละมาสุ่มไฟไว้ละมา พอฟ้าไปฟ้ามา ฟ้าไปฟ้ามือ พูดภาษาพูดไทยแล้ว นะดูแตงถุงละ20 บาทนะเนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลย20 บาท ได้หลายลูกเลย
ข่าวดีบ้า
แซ่บๆนะคะแซ่บอีหลีอลอเด้อค่ะ
หอมก็ได้
แซ่บอลอแคเลแซ่บบ่แบ่งบ่ปันเด้อจ้าแซ่บอีหลีเด้อค่ะแซ่บเป็นตะไนเด้อค่ะแซ่บโพดแซ่บโพแซ่บอีหลีอลอเด้อจ้า ปลาเด็กแซ่บๆปลาเด็กหอมจ้า
หอม หอมมาก
แบบนัวก็ได้จ้านัวหอมก็ได้ค่ะ
ใส่กระปุกไว้เรียบร้อย ปลาซิว
แบบไหนจ้าใส่แกงก็ได้ค่ะ แกงใส่
หามป้อมบ่ ของไทยเห่าบ่
ตอนนั้นคืออันนั้นได้ค่ะ
ถุงละ10 บาทดูดิ ถุงละ10 บาทได้เยอะนะ มะขามป้อม อันนี้ อะไร
อันนี้มันสมอ
นี่ลูกสมอ ถุงละ10 บาท ดูดิ10 บาทกินยังไงวะไป ใครอยากกินมั่งเนี่ย เดี๋ยวซื้อไปให้ นี่หมากกระบอกก็มีอีกแล้ว นี่เห็ดกระด้าง เห็ดบด เห็ดขอน ถุงเจ้าบ้านมากระบอกอ่ะ
มันก็บอกถุงละ20
ถุงละเศร้าอ่ะ
แม่น ลูกละ80
โอ้ หมากกระบอกผ่าเรียบร้อย ถุงละ20ดูดิ เยอะขนาดไหน สงสัยต้องเอาสักถุงแล้วมั้ง โอ้มีเสียงเพลงด้วยว่ะ ดู หมักเม่าอ่ะสุกแล้ว สุกแล้วจะเป็นสีดำ หวาน ไม่รู้จานเท่าไหร่ จานเท่าไหร่เนี่ย
จานละเศร้าจ้า
จานละ20 บาท
จะ3 จาน 50นะคะ
เนี่ย 3 จาน50โอ้ยได้เยอะเลยนะเนี่ย
เอ้ย
ถั่วพูก็มี แต่เรายังไม่รู้ว่าจะไปกินกับอะไร เจอแตงอีกแล้ว ว่าจะมาแป๊บเดียวนะเนี่ย ปลาช่อนเผาเกลือจะหมดแล้ว ตอนแรกตั้งใจว่าจะซื้ออยู่นะ แต่พอดีมีกับข้าวแล้ว ดูนู่นนะ ผักเยอะแยะเลยช่วงหน้านี้ ดูเจอแตงอีกแล้ว
วันนี้อันนั้นหิมะ
ถุงละ 20 บาท ถุงเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยนะ แตง กบตัวใหญ่มากเลยอะ วันก่อนตัวใหญ่กว่านี้นะ ดูมันมองด้วยอะ มันมองคน เรื่องมันมองอะไรก็ไม่รู้ ดูดิ ตัวใหญ่ ใครชอบกบ สั่งได้ค่ะ ตัวอ้วนๆเลย ดูดิ สด หมุนเดี๋ยวก็เวียนหัว กี่ตัว3 ตัวป่ะ ตรงนี้3 ตัว อุ้ยหนักอึ้งเลย ดูดิ อุ้ยเนื้อเยอะนะเนี่ย สำหรับคนที่ ชอบเมนูกบนะคะ เราก็มองไม่ค่อยจะเห็นเอา
40ค่ะ
ไอ้เธอบอกว่าจะมีกันแค่หนึ่ง ไม่บอกว่าจะรักให้ตายไปข้างหนึ่ง
ค่ะขอบคุณค่ะ
ลองชิม ลองชิม
รับประกันความอร่อย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ลมพัดลมเพ ลมไทยเท
ขอบคุณค่ะ ต่อที่ร้านดอกไม้อะ ดาวเรือง เนี่ยถุงละ20นะ สงสัยต้องถุงเดียวอะ
เข้าแล้วเขาก็เดียวบ่
เต็มตะกร้ารถแล้ว อันนี้ดอกนี้ก็น่าสนนะ
อะไรเจ้า อะไรสิบ่มีเขาบ่เฮ็ดมาเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวจะซื้อดอกดาวเรืองสักถุงหนึ่ง
เขาบ่เฮ็ดมาเลยมันบ่คุ้มเขา ร้านเขานั่น
เดี๋ยวเลือกสักต้นหนึ่งก่อน เอากลับไหวแค่นี้อะ มารถมอไซค์ ทั้งใส่ตะกร้าทั้งห้อย สองข้างเลยเนี่ย น่าซื้อนะ สีเหลืองสวยเลย อันนี้เรียกว่าดอกอะไรก็ไม่รู้จำชื่อไม่ได้อะ อันนั้นอะไรนะ จำไม่ได้อีกเหมือนกันนะ ตอนนี้นึกไม่ออกค่ะรีบอยู่ อันนี้ดอกหงอนไก่นะ เดี๋ยวเลือกดาวเรืองก่อน ได้มาแล้วค่ะ ว่าจะมาแป๊บเดียวไม่แป๊บเลย อันนี้ลองกอง โลกว่า ซื้อไปให้แม่ค่ะ อันนี้ก็มากระบอก นี่3ถุง50ตอนแรกว่าจะซื้อถุงเดียว แล้วก็ต้นดอกดาวเรืองค่ะ เอากลับได้แค่นี้แค่นี้ก็ แขนกิ่วเลยนี่ แล้วก็มี ใบแมงลัก เกือบไม่ทัน เหลือกำเดียว แล้วก็มีหมู3ชั้นนะ เดี๋ยวเรากลับ บ้านกันดีกว่า โอ้มีแต่ของหนักๆทั้งนั้นเลย เบาอยู่แค่นี้ฮะเนี่ยผัก กำสุดท้าย สุดท้ายแฟนหล่อ แฟนสวย โอเคนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่มารับชม สวัสดีค่ะ